ฮ่าฮ่าฮ่า ได้มาแล้วครับเบาะยางเกรดพรีเมียมเป็นแบบพับได้3ท่อนอย่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมเป็นดีตัวแสบนะครับวันนี้ครับผมมีของใหม่ล่าสุดมาแนะนำครับอันดับแรกที่ผมต้องถือมาแบบนี้ให้เห็นเพราะว่าน้ำหนักมันเบามากเห็นไหมครับผมสามารถยกไปไหนมาไหนเปลี่ยนไปใช้ได้ทุกที่เอาขึ้นรถไปนอนในป่ายังได้เลยนะครับนี่คือที่นอนยางพาราเทียมครับ บอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆเข้าไปใน Shopee นะครับเข้าไปปุ๊บเจอร้านนี้แทบเป็นร้านเดียวเลยลองพิมพ์ว่าแบบที่นอนยางเบาะยางอะไรอย่างเงี้ยเบาะรองเบาะนอนที่นอนยางอะไรแบบเนี้ยเจอร้านนี้ร้านเดียวเลยวันนี้ผมมีโอกาสก็ได้จัดมาครับที่ผมชอบก็คือความที่มันยกไปไหนมาไหนได้เพราะว่าผมใช้งานหลากหลายบางทีจะใช้นอนในห้องบ้างจะใช้ออกมาข้างนอกบ้างให้ลูกฝึกตีลังกาบ้างเบาะนี้นุ่มขนาดฝึกตีลังกาได้ด้วยนะครับ มาดูกันมันเป็นยังไงมันเป็นพับ3ตอนอะไรยังไงอย่างนี้มาเดี๋ยวผมลองปูกลางลองใช้จริงให้ดูนะครับว่ามันจะนุ่มนิ่มน่ำขนาดไหนมีความลับให้ดูด้วยข้างในไม่ให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกันครับปึ๊บ มาดูกันมาดูกันอ่ะนี่นะครับมันพับเป็น3ท่อนแบบนี้ที่ผมยกไปยกมาเมื่อกี้ครับเวลาเราจะนอนครับเราก็กางได้เลยครับ โอ้คือห้องผมค่อนข้างแคบนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันสะดวกถ่ายที่นี่ไปถ่ายที่อื่นไม่สะดวกอ่ะมาโอ้ยเต็มห้องเต็มห้องเต็มห้องอึ๊บ ปั๊บ โอเค เรียบร้อยนี่พอดีเลยเป็นที่นอนได้เลยนะครับพอปูมาปุ๊บเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือขนาดกว้าง3ฟุตนะครับมันเลือกขนาดได้3ฟุต 3.5 ฟุต5 ฟุตและ6ฟุตครับเรียกได้ว่าแบบนอน2คน3คนได้สบายอันนี้คือผมเอามาเพื่อนอนคนเดียวก็เลยจัดแค่3ฟุตมานะครับเทาน้ำตาลและมีให้เลือกแบบพับได้กับแบบตรงไปเลยไม่ต้องพับเผื่อบางคนใช้แบบวางยาวๆไม่ได้ยกไปไหนเอาแบบตรงพอนะครับอันนี้ผมจะยกไปมาหลายหลายที่ก็เลยเอาแบบพับได้นะครับอ่ะเรามาทดลองนอนดูกันดีกว่า เป็นยังไง โอ้โหสบายครับ โอเคเลยครับ feel อารมณ์เหมือนแบบสมัยก่อนที่เราอาจจะไป ค่ายไปทหารไปที่โรงเรียนแบบที่มันมีเป็นที่นอนให้เรียบร้อยครับก็คือดีกว่านอนพื้นหรือว่านอนเบาะที่มันเป็นแบบเป็นผ้าฝ้ายเป็นปุยปุยนุ่นๆอย่างนั้นเยอะเลยนะครับอย่างน้อยข้างในมันก็เป็นยางที่มีความหนาด้วยนะครับ ตัวนี้ครับมันจะมีความพิเศษของเขานะครับผมขอเอาชื่อให้ดูแป๊บหนึ่งมันเป็นชื่อยางรุ่นพิเศษของเขาที่ไม่เหมือนที่ไหนนะครับซึ่งผมอาจจะจำชื่อไม่ค่อยได้มันยางนิดนึงนะครับเจ้าโฟมยางตัวนี้นะครับชื่อว่า elastomer นะครับมันจะมีความยืดหยุ่นและทนกว่าที่นอนที่เป็นยาง PE ทั่วไป ที่นอน ยางอีลาสโทเมอร์นะครับ มาดูกันว่าไอ้เจ้ายางอีลาสโทเมอร์เนี่ยมันเป็นยังไงครับอ่ะนี่นะครับที่นอนเนี่ยเมื่อเปิดออกมามันจะมีซิปตรงนี้นะครับเหมือนกระเป๋าเดินทางเลยเป็นซิปสองข้างนะครับผมเปิดให้ดูสักหนึ่งท่อนก่อน นี่คือยางอีลาสโทเมอร์ที่ผมบอกไปนะครับ คุ้นไหมคุ้นอารมณ์เหมือนแบบเบาะยิมอะไรอย่างนั้นไหมเนี่ยคือมันเป็นยางที่หนาแล้วก็นุ่มมากเห็นไหมครับคือเวลานอนไปปุ๊บเนี่ยมันก็กดแบบไม่เท่าไหร่มันไม่ถึงพื้นน่ะมันรองรับได้เยอะเลยครับเหมือนที่ผมบอกไปว่าตัวนี้มันอเนกประสงค์มากเราจะเอาไว้นอนปกติก็ได้ปูผ้าปูที่นอนนุ่มอะไรหน่อยสบายเลยหรือว่าเอาไว้ใช้ในการเป็นแบบเรียนยิมนาสติกอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันลูกสาวผมใช้ในการฝึกตีลังกาอยู่แล้วก็ เรียกว่าอะไรนะรำมโนราตัวอ่อนใช่ครับทำบนนี้ได้สบายนี่อันนี้คือซื้อมาใช้งานจริงจังใช้งานได้จริงครับลองใช้ดูสักพักนึงรู้สึกว่าเหมือนเบาะยิมเลยมีความรู้สึกเหมือนไปเข้ายิมเลยแบบนั้นนะครับอ๋อเป็นยางอย่างนี้นี่เองนะครับส่วนที่ตัวพื้นเบาะตรงนี้นะครับตรงนี้จะยับจะอะไรไม่มีปัญหาครับเพราะผมใช้จริงพับไปพับมาบ่อยนะครับจริงๆผมอยากให้ดูที่ตัวหนังมันใกล้ๆเราซูมมาดูใกล้ๆกันนะครับเห็นไหมครับ feel อารมณ์เหมือนหนังสังเคราะห์ประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งการที่เป็นหนังแบบเนี้ยมันกันน้ำด้วยครับ พอพูดกันน้ำอย่างนี้แน่นอนครับใช้เป็นเตียงผู้ป่วยได้ด้วยเวลาแบบเลอะยาเลอะอะไรก็ตามเลอะน้ำอะไรอย่างเงี้ย แค่เช็ดจบถ้าอยากสะอาดหน่อยแอลกอฮอล์ลงนิดนึงปึ้งจบนี่ มันเป็นอย่างนี้ครับมันออกมาเพื่อแบบนี้เลยนะผมต้องเรียกว่ามันเป็นเบาะที่อเนกประสงค์แล้วกันเนาะใช้งานได้หลากหลายนอนธรรมดาก็ได้ผู้ป่วยติดเตียงก็ได้หรือว่าใช้สำหรับการกีฬาได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับกีฬาแนะนำว่าเอาที่มันเป็นแผ่นเดียวอย่าเอาแบบพับอย่างนี้นะครับมันจะมีร่องเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ให้เป็นแผ่นเดียวตรงๆมันก็จะเป็นแบบเบาะตรงๆเลยเหมือนเบาะในยิมอย่างนั้นเลยสามารถใช้ได้เช่นกันนะครับดู เห็นไหมครับ มันลงไปแล้วมันแบบมันก็รับแรงกว่าดีกว่าแบบเวลาเราสมมติเราตีลังกามาปุ๊บหัวลงพื้นลงอย่างนี้จะ work กว่านะครับเฮ้ยโอเคเลยนะครับนี่แค่นี้ผมว่าก็สบายแล้วนะครับแต่ถ้าอยากได้นุ่มกว่านี้หนากว่านี้ครับที่ตัวความหนาของเบาะเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ1นิ้ว2นิ้วและ 3.5 นิ้วนี่คือรุ่น2นิ้วครับตัวกลางแค่นี้ผมว่าก็เพียงพอแล้วครับมันก็ยกขึ้นมาสูงแล้วก็นุ่มจนแบบเราไม่ลงไปถึงพื้นอยู่แล้วครับก็คือหลังเราก็อยู่กับตรงนี้ไปหมดเลยผมว่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะถ้า 3.5 นิ้วนี่โหยิ่งสูงมากยิ่งแบบอย่างเฟี้ยวเลยครับแต่ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นสำหรับตัวผมนะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการเบาะขนาดนั้นมีด้วยนะครับมาพูดกันเรื่องราคาครับ เจ้านี่ครับ ผมบอกเลยราคาเลยแล้วกันนะอยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 2,700 ครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเลือกแบบไหนแบบเรียบจะถูกกว่าแบบพับได้นะครับแล้วก็ตามขนาดที่ผมบอกไป3ฟุต 3.5 ฟุต 5 ฟุต 6 ฟุตไล่ขึ้นมาตามขนาดนะครับเพราะฉะนั้นถูกสุดจะเป็นตัวที่เรียบ3ฟุตนะครับสีอะไรก็ได้มีค่าเหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 1,400 กว่าๆแต่ถ้าเกิดว่าอันสูงสุดเลยก็จะเป็น6ฟุตที่พับได้ด้วยอันนั้นอยู่ที่ 2,700 ครับอันอื่นก็ลดหลั่นกันไปตามลงมาเพื่อนๆลองดูเพิ่มเติมในตะกร้าที่ผมให้ในสินค้าที่ผมแท็กไว้ก็ได้นะครับ สบายแล้วผม เปลี่ยนห้องสตูทำงานถ่ายงานเป็นห้องนอนได้เลยนะครับเนี่ยเอามาปูนอนสบายเลยครับอ่ะถ้าเกิดใครกำลังมองหาเบาะที่ราคาไม่แรงเนี่ยแค่1,000 กว่าบาทก็ได้แล้วนะครับถ้าเกิดซื้อที่นอนเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนั้นบางทีแบบขึ้นหมื่นที่มันจะดีๆประมาณนั้นมันก็เยอะไปนะครับบางทีอันเนี้ยผมใช้หลากหลายก็คือยกไปมาได้ด้วยนี่มันแล้วแต่การใช้งานนะครับเพื่อนๆเป็นเลือกที่ชอบได้เลยนะครับสบายเดี๋ยวผมบอกไปนะครับมี2สีเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนยังไงตัวละเอียดเพิ่มเติมในตะกร้าได้เลยครับในสินค้าที่ผมแท็กไว้ product หรือไม่ก็ลิงก์ใต้วิดีโอเลยนะครับที่นอนยางพาราโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวสบายวันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้มีของใหม่มาแนะนำเพื่อนๆจะได้รู้จักก่อนใครเพื่อนเลยครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ